แล้วก็วัยรุ่นวัยใสวัยใจนะคะ ปกติก็ไปเที่ยวกันแต่ครั้งนี้นะคะ วัยรุ่นของเราจะเปลี่ยนค่ะ เดินทางเข้าสู่เรื่องราวของธรรมะกันบ้างดีกว่านะคะ
อืม
กิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ ทางรมวรัฐมนตรีนะคะ ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณสุดาวรรณหรือว่ารมว.ปุ๋งนะคะ ได้ลุกขึ้นมาชวนเยาวชนไทยค่ะ เข้าสู่ทางธรรมนะคะ จัดกิจกรรมบรรพชาสามเณรแล้วก็บวชศีลจารินีภาคฤดูร้อนแบบยิ่งใหญ่เลยค่ะ ถวายเป็นพระราชกุศลนะคะ แด่สมเด็จพระเทพในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายนค่ะ ที่ทรง เจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษางานนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเขาจัดกันที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะ แล้วก็มีสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะคะ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะคะ รมว.ปุ๋งค่ะ ก็นำทีมของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ร่วมพิธีกันแบบแน่นๆเลยคุณผู้ชมค่ะ เยาวชนชายนะคะ เก้าสิบเก้า คนค่ะ อายุ แปดถึงสิบแปด ปีค่ะ ร่วมบวชตลอด สิบห้า วันด้วย โอ้โห กิจกรรมแบบนี้น่าชื่นใจเนาะ เด็กรุ่นใหม่นะคะก็เที่ยวก็เป็นส่วนหนึ่งละแต่ช่วงเวลาปิดเทอมดีๆแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็เข้าสู่เส้นทางแห่งแสงธรรมค่ะ ก็ใครที่อยากจะอนุโมทนาบุญ หรือว่าปีหน้าอยากเข้าร่วมโครงการก็ดูไว้ได้เลยนะคะอ่ะ ไม่มีเสียงสัมภาษณ์จากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
วันนี้ที่เราจัดงานเนี่ยค่ะก็จะมี หนึ่งร้อยสี่ รูปนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวบรรพชาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการไปจำพรรษาที่เพชรบุรีนะคะ ก็จริงๆแล้วมีกิจกรรมเนี่ยทั่วประเทศเลย แล้วก็คาดว่าจะมีการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ยน่าจะถึง หนึ่งแสน รูปนะคะในปีนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าค่ะ เนื่องด้วยที่พระชนมายุครบ เจ็ดสิบ พรรษาด้วยค่ะ ก็มีการได้ไปตรวจพระนอนนะคะ เมื่อกี้ก็ได้อัปเดตไปแล้วนะคะว่าทางกรมศิลปากรเองทางกระทรวงเองเนี่ยก็ได้มีการตรวจพร้อมกับทางวัดน่ะนะคะ ก็พบรอยที่เกิดมาก่อนที่จะมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะ แต่ซึ่งจากนี้ไปค่ะก็จะมีการตรวจละเอียด ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสัก สองถึงสาม สัปดาห์ เพราะว่าองค์พระเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็มีความยาวถึง สี่สิบหก เมตรเนาะ ก็ต้องใช้การตรวจอย่างละเอียดเพื่อที่จะได้มาพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นการบูรณะขนาดไหนบ้าง แล้วก็มีการเสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวมากน้อยอย่างไรด้วยค่ะ แต่คิดว่าคุยกับทางวัดแล้วกรมศิลปากรก็อาจจะบูรณะใหญ่ไปเลยรอบนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าต้องทำอะไรบ้างค่ะ
แต่ละปีเนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสเนี่ยได้ทำบุญเพื่อบวช สามเณรนะในภาคฤดูร้อนนะเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลเนี่ยนะให้กับสมเด็จพระเทพนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยผมก็ได้มาที่วัดโพในวันนี้เพื่อที่จะบรรพชาสามเณร ของของในโครงการของวัดโพนะหรือว่าพระเชตุพนเนี่ยเพื่อส่งบุญกุศลเนี่ยนะหรือเพื่ออุทิศส่วนกุศลเนี่ยให้กับสมเด็จพระเทพที่เป็นท่านก็เป็นผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำจุนนี่พระพุทธศาสนาต่อมาต่อเนื่องยาวนานอย่างด้วยความทุ่มเทก็มีความปลื้มปิติที่เราได้มีโอกาสเนี่ยมาได้ตอบแทนบุญคุณของพระองค์ท่านนะครับรู้สึกปลื้มมากนะครับ